อือฮึ
สถานที่เที่ยวที่ชอบ
ฉันชอบทุกๆที่ที่มีที่รักมีลูกๆมีน้องแมว ที่ไหนก็ได้ที่มีพวกเขา <laughs> คือแบบว่าด้วยความว่าทั้งที่รักทั้งลูกๆทั้งแมวนี่คือเป็น
อ๋อ
safe zone เพราะงั้นมันก็เลยพิเศษตรงที่เราอยู่ด้วยกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะไปที่ไหนมันก็เลยโอเคสถานที่เที่ยวที่ชอบแต่ถ้าเกิดแบบชอบไปเที่ยวด้วยกันทั้งบ้านแบบตรงกันความเห็นตรงกันจริงๆอะคือชอบไปทะเลใช่เธอรู้เปล่าตอนที่แบบว่าฉันพาลูกๆไปทะเลครั้งแรกอะตอนที่เท้าเด็กๆเขาแตะน้ำครั้งแรกจะเป็นมีความรู้สึกที่อธิบายไม่ถูกแบบ
อือฮึ อะฮะ จ้ะ
มันอธิบายไม่ถูกจริงๆนะมันแบบเป็นความรู้สึกที่แบบ
อะเอาทิชชู่ซับน้ำตาหน่อยมะ
เออ เอออือ โอ๊ยการได้เห็นเด็กๆเติบโตอย่างที่เราแบบพยายามในการเลี้ยงเขามาอย่างดีที่สุดมันเป็นความรู้สึกที่ดีเหมือนกันนะอือๆๆ <chuckles>
อือฮึ อืม แล้วเมื่อไหร่เธอจะโต
แรงนะ <laughs> แรงนะ
<laughs> ก็ไม่แรงดิ เอาคือนิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรหรอก
แรงนะ เออฉันก็ถามเลยว่าเมื่อไหร่เธอจะมีแฟน
แรงนะ
<laughs>